สวัสดีค่ะ วันนี้นำท่านให้มารับชมเหรียญสวยๆนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะ วันนี้มานอกสถานที่ แล้วก็ ในสภาวะตึงเครียดของการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ รักษาตนให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนี้นะคะ เหรียญที่ระลึกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญที่ทรง เรือใบไมโครมด เป็นพระจริยวัตรและก็ เป็นภาพที่จะประทับใจอยู่บนหน้าเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้ก็ อาจจะมีเพียงไม่กี่ท่านที่ได้เป็นเจ้าของนะคะ เหรียญที่เป็นตัวอย่างนี้จะเป็นเหรียญทองแดงค่ะ แต่แต่ในการผลิตในณครั้งนั้นนั้นจะมีเหรียญที่มีราคาสูง มีจำนวนน้อยคือเหรียญเงินพ่น ทรายพิเศษ รมดำพ่นทรายพิเศษ ซึ่งมีราคาถึงเหรียญละ สามพัน บาท ส่วนเหรียญทองแดงนี้นะคะ จะมีราคาเพียงราคาประมาณ สามร้อย บาท แต่ก็ยังมีผู้ที่อยากได้เป็นเจ้าของอยู่นะคะ ก็ตามหาตามซื้อได้นะคะ เหรียญที่ระลึกในวาระ การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งเป็นครั้งล่าสุดที่ ไทยเราเป็นเจ้าภาพที่กรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อวันที่ หกถึงยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขนาดของเหรียญกว้าง สามจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัม เมื่อเทียบกับเหรียญ สิบ บาทจะมีขนาดต่างกันประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเหรียญที่ระลึกนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มี ความยาวและน้ำหนักใกล้เคียงกับเหรียญที่ระลึก ชนิดราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แต่เป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังก็เป็นสัญลักษณ์เอเชียนเกม แล้วก็สัญลักษณ์ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็น ด้านหน้าของ ของพระอุโบสถ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าภาพที่จะ จัดทำขึ้นในฐานะเจ้าภาพของกีฬาเอเชียนเกมนี้ ด้านหน้าของอุโบสถนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ด้านบนก็เป็นสัญลักษณ์สากลของกีฬาเอเชียนเกมนะคะ ในระหว่างที่โพสเหรียญนี้เราก็เจอ ผู้เข้ารับชมการโพสต์หนึ่งตัวนะคะ เดินผ่านหน้ากล้องไปละ แวะมารับชมด้วย ก็ยังเป็นคนหนึ่งค่ะที่ยัง มีความโลภที่จะหาเหรียญที่เป็น เหรียญเงิน ลมดำพ่นทราย ซึ่งเป็นเหรียญหายาก มีเพียง สามพัน เหรียญเท่านั้นของประเทศไทย แต่ไม่ทราบว่ามีใครเป็นเจ้าของ ทราบราคาล่าสุด มีราคาถึงเหรียญละ สามพัน บาท ยังไม่ได้มีเหรียญจริง คือยังไม่ได้เป็นเจ้าของมาให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้รับชมนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีเหรียญทองแดงสวยๆอย่างนี้มาให้ท่านได้รับชมก่อน ก็เป็น หนึ่งเหรียญแห่งความภาคภูมิใจ แล้วก็ หนึ่งเหรียญแห่งความทรงจำ หนึ่งเหรียญที่ระลึก แล้วก็หนึ่งเหรียญแห่งการสะสมที่ มีคุณค่าและราคาในอนาคตนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชวนเพื่อนมาเดินด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บินไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ